กับ Feawme นะครับ มันไม่ได้ทำ Nightcore กันนานแล้วก็สัญญากันไว้ว่าจะมา cast เกมวันเสาร์นะครับ นี่ก็วันเสาร์แล้วเราจะมา cast Minecraft กันนะครับ เกมที่เราเลือกคือ Minecraft ครับผม
อ๋อฮะ
วันนี้พบกับ
สวัสดี พบกับผม
ป๊อป คุณป๊อปกับ
เพราะว่าผมไนท์นะฮะ
คุณป๊อปกับคุณ ป๋อนะครับ
อ่ะ
อ้าวเข้ามาได้แล้วเหรอ
ถามว่าคนไหนบอก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่นึกเลยว่าป๋อเข้ามาได้แล้ว
นี่เพิ่งเห็นเหรอนี่เข้ามาเป็นชาติแล้วเนี่ย
เพิ่งเข้าเมื่อกี้
โหดร้ายจังเลย ดับไฟไงอ่ะเอาได้แล้ว
เราจะมา part 1เราจะมาสร้างบ้านก่อนนะครับ
เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนเถอะครับ
เฮ้ยหาไม้ดิ
<laughs> เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนจะสร้างบ้านเนี่ยเอาคุณทำอะไรเนี่ย
แป๊บนะ โอ้ไม้อยู่ตรงไกลเลยอะ เฮ้ยรออยู่นี่เดี๋ยวไปเอาไม้มาให้
ไปด้วย <laughs>
ก็มาดิ
นาย
ว่า
เอ็งแหลกปะ
กระตุก
ก็ใช้ได้
ปกติ
นิดๆอะ
อยู่
ไหมเอ็งอะ
กระตุก
ก็มีบ้าง ก็มีบ้างไก่ แดกแม่ง
ก็แค่กระตุกอะมันไม่ถึงกับแหลกนะมันกระตุก
แดกแม่ง มันแค่ตะกุกอะ
กัดไอ้ตะกุก <laughs>
ของเรา ของเราอะของเรา
<laughs> ไอ้นี่งงอะดิ
ของเรา ของเราเกมเลื่อนปื๊ดแต่ว่าทุกคนเหมือนแบบว่าวาร์ปได้แล้วก็
โอ้ย โอ้ย
ของเราแค่กระตุกนะ
มันกระตุกใช่ป่ะ
ไม่ใช่กัดไม่ใช่ ไอ้กระตุกไอ้อะไรของเธอนั่นครับ
<laughs>
ไกลไกลไกล
ตะกุก <laughs>
ตะกุก อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกเหมือนกันนะ
ไกลได้ไกลแล้วเอ
เฮ้ยเราอุตส่าห์เห็นอุตส่าห์
เฮ้ย ปอ มีแกะอยู่อะเอาขนแกะมาให้เราด้วยนะ
จ๋า เดี๋ยวเขาไปฆ่าให้ไหม
เอ้ย
เอาเลือดสาดเลย
ฟัก ฟัก
หืม
ฟักไงฟักทอง
หืม
นี่ไงฟักทองเนี่ย
อื้อหือเป็นคนมีบุญนะเนี่ยมาถึงก็ฟักทองเลย
<laughs> บักยึกอุ้ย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 ฟักทองฟักทอง เฮ้ยฟักทองว่ะนี่ครับฟักทองนะครับฟักทองในตำนาน
ไม่เคยเห็นหรอก ไม่เคยเห็น วายดิไม่เคยเห็น
เคยเห็นไงแต่มันหายาก
ฟักอยู่ เอาไปทำไอ้นี่ได้เอาทำโกเลมได้นี่แกะไง
โอ้ย
yes
อะไรนะฮาเลมเลยเหรอโอ้โหโหดร้ายว่ะ
มันฮาเลม
โกเลม
ฮาเลมนั่นมัน High School DxD ไหมเหรอ
นะอย่าพูดสิเดี๋ยวเขารู้สันดานหมด
<laughs>
เฮ้ยแกะหายแกะวับได้เอาตายละ
เฮ้ยทำไมตรงนี้ผมเห็นเป็นรูอะ
เดี๋ยว
ดู
รูเยิบ
เขาปรับพูดนะว่าด้า
เดี๋ยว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 
ชิง
ใจร้ายจังด่าเราว่าอุบาท
เพิ่งรู้เหรอแต่ตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> ตัวเหรอ
รู้ตั้งนานแล้วอะ ครับก่อนแป๊บนึง ตึงตึดิงดิง โอ้ยมันรู้สึกกระตุกจัง
นี่เรานะ จริงดิทำไมเราลื่นเลยวะ
yes
ลื่นแบบหน้าแหกเลยอะมันพรึดมาก
ลื่นมากเลยเหรอ
<laughs>
โอ้ยอิจฉา
อ่ะวางกล่องคราฟดิ
ไม่ต้องอิจฉาหรอกเรารู้เราสวย
วางตั้งนานแล้วเนี่ย
โอเคจะกดดิ้นแล้ว
ภารกิจแรกที่เราจะทำคืออะไรครับ
ครับ
ภารกิจแรกที่จะทำตอนเนี้ยคืออะไร
อะไรนะภารกิจที่เราต้องทำใช่ไหมครับสร้างบ้านครับแล้วก็หาคนแกะ
ผมว่าแม่งเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนคืนเนี้ย เสียงน่ากลัว
<laughs>
คืนนี้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เลย
เฮ้ยวะคืนนี้จะรอดหรือเปล่าวะ
ก็
เออไอ้ไนท์เขมือบไปก่อน
แต่
เดี๋ยวให้รู้ว่าคือเรารอดตายแล้วเรามีไฟ มีฐานใช้ละ
ไฟไฟไฟโลกคืนแจ่มจ๋า
อย่าให้เราตายก็พอฐานอยู่ในนี้หมดเลย
เฮ้ยตรงนี้มันลื่นนะเฮ้ยระวังหน่อย
มันยากมันพืชทุย
<laughs>
ก็เล่นซ้ำเออลืมไป
โอเคครับ
เฮ้ยทุกคนหวัดดียังเนี่ย
อืม
ไม่รู้ดิ
ย่า
อะไร ขอโทษสวัสดีฮะ
สวัสดีแล้วครับสวัสดีแล้ว
มากันเยอะเยอะ
ช่วงนี้ทุกคนอาจจะพูดน้อยหน่อย
ตรงที่นี้
ไม่ได้ฮะเราต้องพูดมาก
คือว่าเราเล่นเกมมา6รอบแล้วนะครับนี่รอบที่6ก็คือไม่ได้ลงอะไรเลยมันผิดพลาดอย่างมหันต์
คือมันเฟลมันเฟลล้วนๆไง
ใช่เฟลเลื่อนๆเลย เล่นมุกไปตั้งเยอะ
คือ คือกว่าจะได้ cast คือเดี๋ยวแบบ
<laughs> มีอุปสรรคมากมาย
เดี๋ยวปิด เปิดอย่าลืมเปิดไมค์มั่งเดี๋ยวคนนู้นไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพ่อไม่ให้เล่นเกม <coughs> เสียง
นี่แหละเอ้ยวัยเรียน
เออ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยเราสร้างบ้านกันก่อนไหม
คือที่จริงเขาแม่งจะเล่นกันตั้งแต่แรกแล้วเสร็จแล้วเพิ่งนัดกันบ่ายโมง <laughs> ไม่มีใครอยู่เลย มาดูอีกทีโอ้โห
คนอาจจะเห็นผมแหลกหน่อยนะครับไม่หน่อยแล้วมากเลย กระตุกเวอร์เออ
เฮ้ยทางนี้มีดันด้วยเราจะยังไม่ไปนะค่อยมาทีหลัง ปักไฟไว้ก่อน
ออกกาลีน่าแป๊บหนึ่ง โอเค
น่าจะเข้าไปในนั้นทำไมเนี่ย
ฮะ
เข้ากันนะทำไมอะ
เข้าไปในไหนมันจะมืดแล้วเนี่ย
คือนี่มัน คลังฐานหรือเปล่านี่ ฐานเยอะมากจริง
เฮ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมันจะมืดแล้ว
ยูนี่หาย
เออ อยู่นี่ไปไหนวะ
เป็นอยู่นู่นไปแล้วอ่ะแป๊บนึง
<laughs> อยู่นี่ก็เป็นอยู่นู่นเลยจ้ะ
ที่ไหนอ่ะเราจะพยายามไม่ทีพีนะ เป่ง <laughs> ลงจ้า
เฮ้ย เข้าบ้าน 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 เฮ้ย เขาเรียกว่าบ้านเหรอ หลุม
มีบ้านแล้วเหรอฮะมีใต้ถุนไม่ใช่
<laughs> เอาหลุมแล้วกันเฮ้ย เข้าหลุม เข้าหลุม
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
<laughs> อยู่ในหลุมอะ
ช่วงนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะเพราะว่าไม่เคยแพ้เกมมาก่อนหรือแค่ก็แค่น้อย
ครับ แคทก็แคทน้อยมาก
นี่พยายามจะไม่ทีพีนะ
ปกติพอเราเล่น ปกติพอเราเล่นกันนี่นั่งเงียบนะไม่ค่อยคุย
โอเค
เย
นี่คือเราจะ
้
พยายามจะไม่ทีพีนะ
เมื่อกี้เห็นอยู่
พยายามจะไม่ทีพีแต่ก็ทีพีไปหลายลูกเฮ้ย หลายรอบแล้ว
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันเขียนว่ายูนี่ teleport เซตด็อกเนี่ย
Yes
ใช่เหรอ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 
เฮ้ยไม่ปิดรูก่อนเหรอ
ที่ไปบอกเขา
มีของกินไหมอ่ะเออว่ะเอาเตามาแล้วเอามีของกินเอามาทำไมครับเนี่ยมองไม่เห็นน่ะ เอาหินปิด
แล้วเธอจะตีทำไม
ไม่รอดเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาหา
อาวุธใครพังอะได้ยิน
โอ้รอล่ะ
อุ้ย
เฮ้ยตีทำไม
โทษทีครับ ไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าโยโย
อ๋อ แฮ่ไหนอะหลังมา
ทำไมข้างนอกมันเงียบจัง
อุ้ยตา ตกใจ
ยูนี่เดี๋ยวก็โดนซอมบี้ตุ๋ยแล้ว
ฝนตกอ่ะ
ลงมา
เฮ้ยเราเห็นอ้อยเป็น creeper ตกใจหมดเลย
แฮ่
ฝนตก ว้าแอบแอ ฝนตก
ฝนพรำฉันได้ทอง แล้วตา
ตกใจหัวท้องตกใจ
ทำไมคนถึงบินได้ครับ
จะไปรู้ไหมไม่ใช่คน
ต้องถาม ต้องถามพี่นี่
พี่ตูน
ชื่ออะไรพี่
พี่ตูน
เออพี่ตูนบอดี้สแลม
ไอ้ไอ้
ผมรู้ทำไมคนถึงต้อง อุ้ยอุ้ย <laughs> ผมรู้ทำไมคนถึงต้อง ถึงติดปีกได้อะ เพราะเขาติดปีกแห่งความคิดถึง
คุณเพ้ออะไรเนี่ยคุณเพ้ออะไร
ไอ้นั่นเวสป้าไม่ใช่เหรอ
นะ
ไอ้นั่นเวสป้าไม่ใช่เหรอ
เราลองตายอยู่นะไม่
โอ้ยโอ้ยผมมึนทางแล้วนะ
ที่
โอ้โอ้ยแหลกแหลกแหลกใครปิดทางผมเนี่ย
ว่า
ใครวะ ไอ้ป้า
ผมเห็นชื่อคุณ จะปิดทำเพื่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้หลงทางเลยเมื่อกี้
อืม
จับได้แล้วเพน ค่ะอาวุธเผื่อไว้ดีกว่าใครเลือแตกอุบาทมากได้ยินนะ
ฮะ
ไม่มีอะไร อ้าวตาย โดนดินทายอะตายเลย
Sorry ด้วยกันนะ
มาเล่นมุกกัน
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม้เอาคืออะไร
ออกบ้าน ขอโทษไม่น่าเปิดเลยโถเอ้ย
เงี้ยว
แป๊บหนึ่งนะครับเรากำลัง
เราจะหิวตายค่ะขออาหารหน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับ
ขออาหารหน่อยจะตายแล้ว
ไม่ให้ ไม่ให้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 
จะตายดี เดี๋ยวเข้า
ลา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 
เอ้า เอ้ยเออแล้วลืมค้าอะไรเห็นข้างนอกนึกได้
เฮ้ย
Creeper Creeper
มีแกะเอ้ยมีขนแกะกันยังอ่ะ
เอ้ยเอามา
มีอันเดียวเอง
ไม่มีใครมี
มียังอ่ะ
มีอันเดียว
เรามีถ่ายตัวอยู่15ก้อน ถ่ายตัวอย่างเยอะ แล้วนายมาโดไม้เราไปอ่ะไออีไนท์คะ
โดไม้อะไรคุณ
สติ๊กอะสติ๊กผม
ผมอยู่นิ่งๆ
อืมอืม
ตกใจ ตกใจ ตกใจตกใจ
เฮ้ยอะไรกันนะอะไรกันนะ
แบบ
ขุดไปเลย
จะเปิด จะเปิดประตูเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่เปิดประตูจะขุดดินออกขุดปุ๊บ skeleton ตกลงมาแบะตกใจมาถึงนี่ก็ซัด
ดิ
ไอ้ลูกธนูใส่หน้าผมเต็มๆเลยอะ
อืม
ช็อกเลยอะ ว่าเราอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกดีกว่าดูดิมีเพื่อนมาด้วยแหละ
ผมว่าออกว่ะ ไปหาขนแกะ
จะตายห่าเอานะครับไม่ใช่อะไร แกะนั่นไง
ใช่ตีไปแล้วตัวหนึ่ง
อ้า อ้าแมงมุมจะตายแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาฆ่านะอ้า
<laughs>
<laughs> จะตายแล้วเนี่ยเอื้อ
มาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผม
เอื้อ
เออ
ช่วย
Creeper Creeper
เอ้ยเหลือหัวใจครึ่งดวง ดวงหนึ่งกับอีกครึ่งนิด จะตายแล้ว
ผมจัดการ creeper อุ้ย skeleton skeleton เออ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 
อ้าอย่าพามันมา
ซอมบี้ไม่กลัว
จะตาย
ไอ้ creeper
จะตายจริงนี่เนี่ย
อู้ยต้อง
ก็ไม่กลัวกลัว skeleton ตัวเดียวนะ
เนี่ยสงสัยอย่างหนึ่งคืออ้า อ้าเฮ้ยมันไอ้นี่นี่หว่า
อะไรอะ
เฮ้ยซอมบี้ที่เป็นไอเนี่ยที่เป็นไอเนี่ย
ซอมบี้ชาวบ้าน
เออที่เป็นชาวบ้านอะ
หรือ NPC
ไม่รู้เขามองหน้า
โอ้
นั่นเอง
เขาหาเรื่องมากเลยตกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายตายจริงนะตายจริงนะเนี่ยเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย
เข้าบ้านไปก่อนเข้าบ้านไปก่อน
เฮ้ยเอา
แมงมุม
มันออกไป skeleton นี่ตัวดีเลยดูเนี่ย หาบ้านอยู่แล้วบ้านใต้น้ำแม่ง
ปอเดี๋ยวผมไปช่วยปอ อ้าวปอตายแล้วตอนนี้นะ อ้าวผมเก็บของให้คุณแล้วนะ
นี่แมงมุมอุบาท
เราจะเล่นไปจนกว่า
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ดาว
โห
คือ อยู่นี่ตัดเฮ้ยแล้วว่าเราอยู่ไหนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
แล้วแบบของอย่างเยอะอะดูดิ โคตรโหดร้ายอะ
โอ้ย skeleton เอ้ย
เก็บของก่อน ชีวิตแค่โดนทำลาย
ทำร้ายแต่ที่สุดก็ต้องให้โดนทำลาย
แล้วของอย่างเยอะลูกนี้นะคะ
สุดท้ายจนเธอจะร้ายเย่ creeper ตายไปแล้วตัวหนึ่งเอ้ยไหนบ้านเราวะบ้านเราอยู่ไหนอะจำไม่ได้แล้ว
คือของอย่างเยอะลูกนี้นะสร้างเฉดไว้ เฉด <laughs>
เฮ้ยผมลืม mark บ้านไว้ว่ะ มี skeleton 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 เฮ้ยเดี๋ยวตายนะ skeleton skeleton เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอเค
ประเด็นคือตายในน้ำ ตายในน้ำแล้วของมันอยู่ไหนไม่รู้อะหาไม่เจออะแล้วมันมืดอะ
แล้วบ้านเก่าเราอยู่ไหนเนี่ย
แล้วคือแบบต
ผมไม่เห็นใครเลยนะ
อนดิ้นรนไปตาย
อ๋อบ้านเก่าอยู่นู้นอยู่นู้นเห็น map แล้ว นี่น่าจะอยู่แถวๆนี้
เฮ้ยหาของไม่เจออะของอย่างเยอะอะอุ้ย
อ้าวใช่ด้วยนะครับ
เออ
ใครที่ต้องการหาบ้านอะTP
อ่ะ
มาหาผมเลยก็ได้
ตัวอะไรกัดอะ เออเสียดายของอะของอย่างเยอะอะ แล้วทีพีไม่ได้ไง
ของคุณอยู่ที่ผมแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ skeleton โว้ย skeleton skeleton มาอยู่อะไรบ้านเราเนี่ย
อ่ะ เอ้ยอะไรอะไร อ่ะ
skeleton
อ่ะ
skeleton มันเข้ามาบ้านเราตอนไหนไม่รู้อะ
อ่ะอ้อย อ้อย เก็บของแม่ง
ดาบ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 
ผมเห็น skeleton กับคุณยืนอยู่เฉยๆอะว้าอ่ะอ่ะ ใจเย็นดิใจเย็นดิ
ทำอยู่นี่เหรอทำอยู่นี่เหรอตายแล้ว
ใจอยู่ดีก็ปรืด
เรียบร้อย เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเสียดายของจะไปเอาของ
คุณมาดู ดูมันปลาดอกอะ
อะไร
โคตรเยอะเลยโอ้โอ้เอ้ย
นะ
จะเช้าแล้วนะ
เสียดายของ ของกันเถอะ
อ้าว คุณปอหายไปไหนแล้วอะ
ซอมบี้
มีซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้
ซอ
โอ้
ทำไมครับ
ค้างก็กด ของอยู่ไหนของอยู่ไหนของ
ค้างแล้ว
เอ้ยต้องมาดำน้ำงมหาของอ่ะของอย่างเยอะเลย
ไหนของคุณอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ว่าแต่ตายในน้ำอ่ะ
ของเราของเราอยู่ไหนของเราของเรา
รู้แค่นั้นอ่ะ
ของคุณอยู่ที่ผมของคุณอยู่ที่ผม
รู้แค่ว่าตายในน้ำกำลังขุดดินอยู่แล้วก็เอื้อ
อุ้ยอุ้ยอะไรตีโอ้ตีมั่ง
อ้อยอ้อย
แล้วคุณขุดดินตรงไหนหรอ
นั่นนี่มันมืดอะมองไม่เห็นไงก็เลยดำหาทั่วเลยนะ อยู่ใกล้ๆลาวามั้ง ถ้าจำไม่ผิดเห็นเดินตรงลาวาแล้วก็อะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้
ก็แปลว่าต
โหฐานตั้งเยอะ
รงน้ำใกล้ลาวาดิ มันมีน้ำอยู่นะตรงนึงที่มันใกล้ลาวา
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมไปหาดูให้ คุณไปตกมุงตัดไม้แล้วเนี่ยขนแกะผมได้3อันแล้ว ชีวิตแค่โดนทำละอุ้ย creeper creeper คุณปอใช้สูตรทำไม
ฮะเกมมันค้างบอกแล้วมันค้างไม่ใช่สูตร
โอ้ยกระตุก นี่มันที่ไหนอะ
ได้กระดูก 5อันแล้ว
ที่ดับฝนแล้ว อ้าวแมงมุมอ้า ไอ้นี่ก็
เนี่ยมันมีรอยขุดอยู่อะ
ไอแมงมุมนี่ก็ จองล้างจองผางมากอะ
แต่ว่า
เข้าไปดูดิ
มันไม่มี ของสิ่งใดๆที่อยู่ตรงนี้เลย
สงสัยหายแล้วมั้ง อ้าย แมงมุมมันจะไฟเหรอ
คือเราต้องหาเหล็กให้เจอแล้วก็มาทำเป็น ถังแล้วก็มาตัก ลาวาใส่นะครับ
คือเสียดายฐานไม่ใช่อะไร คือแมงมุมมันจะไฟอ่ะ ตีแล้วก็ไม่ตายด้วยอ่ะตายเลย
คือเวลาเราบ่นตีไม่ตายมันก็จะตายเอง
กินตาล อ้า อ้า เอื้อ เอื้อ
ผมไม่เข้าใจเลยเวลาเราโดนแมงมุมเวลาเราโดนแมงมุมแล้วทำไมต้องร้องเอื้อ
ติดเชื้อ
อ้า อ้า
เฮ้ยอย่าทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไรครับ
กินตายมุม
เนี่ยคุณคิดอยู่คนเดียวนะเนี่ย
กินตายมุมมันติดเชื้อ
ผมว่าคุณคิดอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครคิดด้วย
ตกแรก สงสัยคือเวลาน้ำโดนลาวาแบบเฉียบพลันมันจะกลายเป็นอะไรนะ obsidian วะ
Yes
obsidian กับหิน
Obsidian
หรือไม่ก็ cobblestone สองอย่าง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แต่พอมันโดนฝนไม่เห็นมันเป็นอะไรเลย มันก็เป็นลาวาอยู่เหมือนเดิมปะ
มัน
ไปดูดิ
โดนน้ำน้อยไงมันโดนน้ำน้อย
เออเนาะ
มันไม่ได้โดนน้ำเต็มที่อ่ะ
ขอโทษ
แล้วคุณเห็นตรงลาวาไหมมันจะมีควันขึ้นนั่นแหละก็แปลว่าโดนน้ำเหมือนกันแต่มันก็ โดนแค่นิดเดียว
น้อยอ่ะ
Yes มันโดนน้อย
ผมไม่เห็นควันของ ไม่เห็นควันเลย
คุณลองเข้าไปดูเต็มๆดีครับ
ผมเห็นแค่ลาวา น่ารักน่ารักกันนั่นเอง
<laughs> น่ารักน่ารัก วิเปิดกล่องไม่ได้อะ
เฮ้ยหนี
อู้ เสียงคุณช่างดังกับสายฝน
อุ้ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
ดูคุณแบบเทียบเป็นคนน่ารักเลย
ผมเนี่ยไม่ค่อยไม่สบายอ่ะพอไปนอนอ่ะน้องเอาน้ำเย็นมาให้กิน
ก็เรื่องของคุณ อ่ะฮะ
อ๋อในเฟซใช่ป่ะ
โอ้ไปนอนที่น่ารักแล้วจะเอาน้ำมาให้พี่ด้วย
<laughs> น้ำอะไรน้ำเย็น
อืม ถ้าเป็นเรานะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย เอาน้ำร้อนสาดแม่ง คุณหายเลยอะหายจากโลกนี้ นี่
อ๋อ
พยายามจะช่วยคุณนะเนี่ย ไม่สบายเอาน้ำร้อนมาให้สาดแม่ง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออเพิ่ง
คือเองบอกว่าน้ำเย็นใช่ไหม
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
ทีแรกคิดว่าน้องเองคงมีน้ำใจพอบอกน้ำเย็นอ๋อไม่ใช่ละ
แบบ
เพิ่งรู้
ไม่สบายแล้วเอาน้ำเย็นมาให้อ่ะ
เอาน้ำเย็นมาให้ <laughs>
เนี่ยเหมือนจะทำให้ตัวเองฆ่ากันชัดๆเลยนะ
อยากได้น้ำร้อนไหมล่ะเดี๋ยวช่วย
เออไม่เป็นไร
<laughs>
อ้าวค้างอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย
คุณบ๊อบคุณค้างมาไหมเนี่ย
ฮะ
ผมแทบไม่ค้างเลยนะ
ไม่ได้ค้างนะ ก็ตีไม้อยู่นะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ
อืม
ผมเห็นแต่ผมตีไม้อย่างเดียว
โอ๊ยโอ๊ย ตัวอะไรบินผ่านบินตัวนู้นบินผ่านหน้าไปตกใจ
นารูโตะ
ไปเดี๋ยวทีวีไปหาเงียบ ยังไงผมเห็นคุณ โอ้โห พออยู่กับคุณนี่แหลกเลย
นี่คุณด่าผมเหรอ
สารเรื่องอะไรวะ
อ้าวก็ผมเป็นตัว เอ้ยผมเป็นตัวนำความโชคร้ายมาสู่ พวกคุณ
เป็นฮาเดสเหรอ
ฮาเลม
จุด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  จุด จุดรับประทานอะไรทีเดียวนะ
แต่ครั้งเนี้ยนะครับ ได้ลง YouTube แน่นอน
เหรอ
โอ้ยแกะโคตรเยอะ
Yes เฮ้ยหยิดขี้ เฮ้ยนั่นไงแกะผมเห็นแกะเต็มเลย โอ
ก็เห็นตั้งแต่เกิดแล้วนะ
้ย โอ้
เราเกิดแล้วแบบแต่วะ
ย
ตะลึงอะไรกันนักหนา
แกะจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เฮ้ยอย่าไปฆ่ามัน เราเป็นแม่พระ
คร
เอาจริงไอเราก็เห็นตั้งแต่เกิด
ับ ครับแม่ชีครับแม่ชี
ตอนเราเกิดก็เกิดตรง
อือ สอง
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังบ้าอะไรที่มันเป็นแบบพวกจิ้งจอกแบบหูหูหางหางอะไรเงี้ยน่ารัก
เออน่ารักมากผมว่าจิ้งจอกเนี่ยผมอยากได้จิ้งจอกมากอะ
อยากได้แบบโซโมอิเฮ้ยน่ารักกำลังคังไข่แบบ ยุ้ย
ยิงจิ้งจอกเก้าหางใน นารูโตะแล้วนี่ผมยิ่งชอบเลยอะ
เฮ้ยเลข เลขเอ๊ะเลขเจอแล้ว
เฮ้ยเจอเหล็กเหรอ
ไม่ใช่อะ <laughs> ตาฝาด เฟลเลยค่ะ
ผมนี่ก็แทบดีใจอุ้ยผมเจอหมูอะ
โหยแม่ง เฟลเลยน่ะ เอ้เราก็นึกว่าแม่งโถเอ้ย
เฮ้ยผมต้องกลับบ้านไปเอาดาบก่อน เฮ้ยบ้านผมอยู่ไหนวะ เฮ้ยจำบ้านตัวเองไม่ได้วะ ลืม mark บ้านไว้ด้วย
เรา mark ไว้ตามเรามา
เอ้ยเคยดูการ์ตูนที่มันแบบ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเรามาทางผิด
ฮะ อะไรอะ
เปล่ามาทางผิดไงบักมาร์คบ้าน
เรา ทำไมต้องมาร์กด้วยอะ
มาร์คเพื่อการที่ไม่ให้เราหลงลืม ว่าบ้านเราหายไปไหนไง เมื่อเราหลงทางเราก็จะเห็น
มาร์กบ่น
ที่เรา mark ไว้
มาร์กบ่น
<laughs> mark สากกะเบือยันเรือรบ
มันก็ดีนะการที่เราเสียสละฐาน25ก้อนมาเจอเหล็ก4อันเนี่ย
จริงเหรอเจอเหล็ก40 อันเหรอ
แล้วก็ มี
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
5 อัน5อันนะคะ5อัน6อันละ
6อันเฮ้ยเอามาเยอะๆนะครับผมจะทำถังจะได้ไม่ต้องมาใช้หินบ่อยๆเฮ้ยไม่ต้องจะได้ไม่ต้องใช้ถ่าน
โถถัง โถถัง
ทำไม
มันมีแค่6อันเอง
6ถังมันทำแค่3อันเอง
ไม่ใช่เหล็กมีแค่6ก้อนเอง
เราสร้างบ้านแล้วนะ
รอไปเผาก่อน
สร้างบ้านเบยใกล้ๆใกล้ๆตรงหลุมที่เราสร้าง หรือว่าจะทำยกถิ่นฐานไว้ใหม่ก็ได้
ไปดูที่มันไอ้นี่ดิ
เราทำเหมือน บนน้ำเหมือน อันนั้น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะทำเป็นเรือ เฮ้ยอยู่บนน้ำมันจะลำบากบ่
คืออยู่ในน้ำไปเอาไหม
อยู่บนดินแหละ
อยู่ในน้ำนี่สะดวกสุด
ลำบากกว่า
ทำไมวะ
ก็มันจะไม่ค่อยมีซอมบี้มา
โอ้โหไม่มีก็ไม่มันดิฮะแล้วจะมาเล่นทำไม Minecraft เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหมายถึงซอมบี้ไม่ได้เข้ามาไง
ไปเล่นเกม บ้าน นะ โอ้ ไม่เร้าใจอะฮะ
งั้น งั้นสร้างบนบ้านก็ได้เฮ้ยสร้างบนบกก็ได้
ทางบนบ้าน
สร้างบนบ้าน
<laughs> ทางบนบ้านคืออะไร
สร้างบนบ้านก็ได้ ผมไปล่าเนื้อให้ทุกคนก่อน เฮ้ยผมแบบ อาหารนี่ไอความหิวผมเหลือแค่3เองนะ
เราเต็มแล้วเราเต็ม
เราเพิ่งไปตายแล้วเกิดใหม่ดิ
ไปตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยได้แน่นอน
เออเปิดอะไร
ถ้าผมอยากยุติธรรม
เอาก็เรื่องของคุณดิบอกผมทำไม
อ้าว
บอกเราทำไม
เออทำไมไม่ช่วยกันเลยอะ แล้วคุณมาสร้างบ้านใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะผมเห็นคุณเนี่ย
เอา
เอาวางกล่อง
ไม่ได้สร้างบ้าน
คราฟอะไรไว้นะ
มานั่งคราฟของเฉยๆเว้ย
ครับ
เราจะอุบเหล็กไว้คนเดียวเราจะไม่ให้ใคร <laughs>
แล้วแต่
เอ้ยงอนงอนอ่ะ
น้อยละ
น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย
ดีนะไอ้ไนท์มันมาเล่นด้วยมันร้องเล่า
ไปกัน
เอาเออว่ะ ตะบุน
เพื่อนมันเป็นภาษาคนหน่อย คุณป๋อพูดไรแหลกมากเลย
เซิร์ฟเวอร์แลกโคตรทำมาเป็นอย่างนี้
อ้าวคนอื่นไม่เห็นแหลกอ่ะ
อือหือ คนอื่นเขาเฉยๆมากเลย
อืม พี่หมูวิ่งเร็วอ่ะ
คือเกมอะลื่นเนี่ยแหละตัวเกมมาลื่นแต่เซิร์ฟเวอร์ แหลก
อ้าวแต่ทำไมคนอื่นไม่แหลกเลย
โอ๊ยช่างมันเถอะอย่ามาตีกันเลย
ไม่รู้ค่ะ <laughs>
เซฟติ้ง เซฟติ้งมัน safting ใช่ไหมเอ้ย
คุณไม่ตั้งกราฟิกอะ
มันจะมืดแล้ว คุณ คุณอย่าไปฆ่าแกะเดี๋ยวเราจะคราฟของให้นี่ไง
เนี่ย
คราฟกรรไกรให้
แกะอ๋อครับกรรไกรเหรอ ขนแกะผมมีเต็มแล้วอะอยู่ในโกดังอะลองไปเอาดูดิ
จะใช้กรรไกรแบบ อ้าวอ้าวแล้วงั้นก็ไม่ต้องคราฟขนแกะแล้วดิ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้ยไม่ต้องคราฟไอ้นี่ดิกรรไกรขนแกะคราฟทำไมวะเออ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> เขาคนแกะไงวะ
ปล่อยมาแล้วสมอง ตอนนี้มีเหล็กทั้งหมด6
เพี้ยนเหรอ
อัน เอ้ยพูดถึงไม่มีอาหารเลยคุณหาอาหารไปด้วย
เนี่ยอาหารมีอยู่หกชิ้น
อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะตายอยู่แล้วผมจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีใจด้วย
เฮ้ยคุณมาหาผมเร็วๆเดี๋ยวของผมหมดนะเนี่ยของผมของคุณอยู่ที่ผมนะเนี่ย
ของคุณเลยวะไหนคุณบอกไม่มีของ
ผมหลอกอะ
แล้วคุณอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
แล้วบ้านนั่นอยู่ไหนวะเนี่ย หนีจ้าโอ้ แล้วคุณทำอะไรงั้นอ่ะ
จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยคุณมีความสุขดี <laughs> คุณจะตายตรงไหนวะ
เนี่ยตายอยู่ในบ้านเนี่ย
ให้ผมเป็นคนเดินคุณเดินลงบันไดผมเดินตามคุณอยู่เนี่ย
เผาเนื้ออยู่นะ โอ้ยกินก่อนกินก่อน
ตีได้ไหมเนี่ยคุณนายไหมเนี่ย
กินก่อน งับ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 
อ๋อกระดูกสองอัน นี่มีคนไปเสกอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เสกเลย
แทงหิน
ผมตีล้วนๆตีมาแต่อันเนี้ยไอ้กำแพงหินนะ
แล้วมาเอามาจากไหนกันเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าคุณป๋อมาจากไหน
เสกมาดิ
กำแพงหินได้แต่ตั้งแต่เกิดแล้ว
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอเออผมลืมอ่ะ
อืมมันมาเองอ่ะ
มาเองเออผมเป็นคนเสกนี่หว่าแล้วผมก็โยนทิ้งนะผมเสกผิด
<laughs> โอ้มันเนี่ย
เนี่ยเอาอาหารจากในเตาเลย
ไม่สวยเลยบ้านเราอะ
เอาเราก็อยู่ด้วยกันนี่
ก็รอให้มันไอ้นี่กว่านี้ก่อนพอตั้งตัวได้ก่อน
Yes sir
การโดไม้ สวยได้
เอาคุณเอาเนื้อไป2ชิ้น
ไม่ได้อะไรเลย
ผมกินไป3ชิ้นแล้ว เฮ้ยคุณเอาไป3ชิ้นเลยเหรอ
เอาก็คุณให้มา3ชิ้นเลยเออเฮ้อ
เอามาอีกชิ้นหนึ่งผมจะกิน ให้คุณปอชิ้นเดียวพอ รอเล่นรอเล่น <laughs> กินล่อหน้าเลยเอากินแล้ว กิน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 ปอมีเนื้อยัง เรากินส่วนของปอไปหมดแล้ว
ขอบคุณมากเลย
เรามีแล้วอาหารนะ
ปอบอก
มีแล้วเหรอ
เราล่าไก่ตั้งแต่ทีแรกแล้วเราบอกแล้วมีไก่
คุณผู้ชมครับ เกิดเหตุการณ์คับขันขึ้นนะครับ คือว่าคลิปมันยาวเกินไปนะ เราเล่นเพลินเกินไปลืม ก็คือว่าลืม stop หรือว่าลืมจบ ถึงนั้นนะครับ เราก็เลยจะขอว่าเป็น part 2นะครับ เป็นการที่ถึงสร้างบ้านเสร็จ เพราะเราจะตัดเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ชมที่รับฟังหรือรับดูที่เราบ่นพึมพำต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ